นะครับ ผมขออนุญาตเข้าพิธีเลยนะครับ เอาเงียบครับ กราบเท้าคุณครูสมพงษ์ ผลขาด กราบเท้าคุณครูอเนก เกตแก้วน้อย ผู้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรเป็นผู้นำทางแห่งปัญญาของเรา ทุกท่าน ท่านหัวหน้าแผนกวิชา ท่านอาจารย์อเนก ดัสกร และ เหนือสิ่งอื่นใดคณะครูอาจารย์แผนกวิชาช่างยนต์ที่เคารพรักยิ่งทุกท่านครับ ผู้เปรียบเสมือนบิดามารดาคนที่สองและลูกหลานช่างยนต์ ทุกคน ในรุ่งอรุณอันผ่องใสของวันนี้ ณ สถานที่แห่งนี้ หัวใจทุกดวง เราชาวช่างยนต์ ที่ได้มารวมกันด้วยความศรัทธา ด้วยความรัก ด้วยความกตัญญูสูงสุด เพื่อร่วมกันประกอบพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ ที่สืบทอดจากบรรพบุรุษ อันเป็นรากฐานของสังคมไทย นั่นคือพิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา 2568 ครูสองพยางค์นี้มีความหมายลึกซึ้ง เกินกว่าคำใดจะพรรณนา ท่านคือผู้ให้ ให้ทั้งความรู้ ให้ทั้งวิชาชีวิต ให้ทั้งคำแนะนำ ให้ทั้งกำลังใจ ไม่เคยมีสิ่งใดที่ครูจะหวงแหนจากลูกศิษย์ มีแต่ความเมตตา ความปรารถนาดี และความหวังที่จะเป็นศิษย์ เติบโตเป็นคนดีคนเก่ง และอนาคตที่สดใส วันนี้ เราจะน้อมจิตน้อมใจครับ รำลึกพระคุณอันประมาณไม่ได้ของคุณครูทุกท่าน ผู้ที่เสียสละแรงกายแรงใจ อบรมสั่งสอนเรามาด้วยความรัก ความอดทนและความทุ่มเทอย่างแท้จริง หลังจากต่อไปนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานชมรม วิชาชีพช่างยนต์เข้าสู่